สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง TOPTEN ได้สร้าง Facebook Fanpage เป็นของตัวเองแล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆ กดดูคลิปไหนก็ได้ของช่อง TOPTEN แล้วเลื่อนลงมานี่ แล้วกดลิงก์ตรงคำว่า Facebook นะครับกดเข้าไปเลย อันนี้คือหน้าแฟนเพจของตัวผมเองนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรก็ลองมาสอบถามผมใน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับเผื่อผมว่างแล้วเดี๋ยวผมมาตอบ เอาละครับ อันนี้คือคลิปที่ผม stream เมื่อวันที่ 3 เดือน 9 ปี 2567 นะครับ ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ตอนที่ผม stream บ้าง ไป เราไปดูกันเลย กูขอแล้วนะ ลง 2-3 รอบเนี่ย อย่าหลุดนะ ร้องไห้เลยนะ กูขอละ มาแล้ว กดล่างก่อนเลย เดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ เอ๊ะกำ โอ้ย กูปวดหัวตัวเองว่ะ กูกำลังจะปลดล่างเลยโอ้ กูทำอะไรลงไปอีกแล้ว โอ้ เมื่อกี้กำลังจะกดแล้ว แม่งล่างหนึ่งไม่ยอมกดให้ โอ้โห กูจะรั่ว ไม่กลับล่าง เมื่อกี้กำลังจะกดแล้ว กดกลับล่างไปแล้วแล้วแม่งไม่มี เอาถ่วงตั้งแต่ยังไม่ลงดันเฮ้ย คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ เฮ้ย
T50 โคไลค่าขนมนี้พี่ให้น้อง10
จ้ะ
บาท มาช้าแถมถ่วงเพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม TOPTNE
อะไรวะน่ะมันพิมพ์อะไรมาวะ มาช้าแถมถ่วงเพื่อนอีก TOPTEN สภาพ แสวแสวกูจะหลุดไหมเนี่ยกูเสี่ยวเหมือนกันนะ ฝนตกเนี่ยเอ้ยอย่าตกดิ กูจะลงดัน ไอ้วันกูไม่ลงเราไม่ตกพรก็1 ชั่วโมงใช่ไหมก็ประมาณ 2-3 รอบถ้า damage ไวหน่อยก็จะประมาณ3 รอบ ถ้าช้าก็ประมาณ2 รอบใครดึงบอสวะ ผมไม่ใช่ TOPTEN หรอกมั้งถ้า TOPTEN น่าจะไม่รอดอะบอส คุณจะไลฟ์เกมอื่นไหมก็เอามีโอกาสครับมีโอกาสที่จะไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่แล้วเกมอื่นนะมันไลฟ์อยู่แล้วเพราะผมชอบเล่นหลายเกม แค่ช่วงเนี้ยเน้นดิจิมอนไปก่อน รีบไปไหนแล้วเพื่อนยังไม่เข้าเลย อย่าให้พิมพ์เยอะอย่าให้พิมพ์เยอะแค่นี้ก็มั่วอยู่แล้ว
B1 ค่าขนมนี้พี่ให้น้อง10 บาท พี่ทำคอนเทนต์เวล1โซโล่ดันแม่ให้ดูหน่อยครับ ถือว่าผมขอ
อะไรวะ ฟังไม่ชัดเลยเมื่อกี้ พี่ทำคอนเทนต์เวล1โซโล่ดันแม่ให้ดูหน่อยครับถือว่าผมขอโอ้โห ขอไปไกลๆเลยฮะ สภาพแค่กูของแค่นี้กูยังสู้ลงดันแม่ไม่ไหว ต่อให้โปรก็ไม่ไหวกูพูดแหละ ต่อให้โปรก็น่าจะลำบากเลเวล1นะสภาพ ไอบีหนึ่ง พูดอะไรออกมา ผมขอมีสติก่อนนะลงดันต้องมีสติ แค่นี้ก็ให้เขาแบกเกินไปแล้ว ที่ภาพมันแตกหรือภาพมันไม่ชัดนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมอัดย้อนหลังจากของผม stream ผมดันลืมอัดตอนที่ผม stream ไว้ขอโทษทีนะครับ เริ่มครั้งละอีกไม่นานน่าจะหลุดเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นโอ้ยมึงจะมาตกอะไรวันนี้ วันอื่นมีให้ตกตั้งเยอะไม่ตกมึงตกวันนี้ เนี่ยวันนี้กูสาพร้อมสำหรับการลงดันเนี่ยโอ้โห ขอลายลุด หลุดโชโด10 บาทสภาพคุณอย่าเลยผมก็ไม่อยากโดนคนในตี้ด่านะ TOPTEN หายไปเนี่ยเหมือนเอาภาระออกจากอกไปเลยนะอย่าทำอย่างนั้นโอ้โห อ๋อลืมไปเขาวัคซีนหมดเลย เดียก่อน ไป let's go ต่อ เอา โอ้ ชีพหายแล้ว กูไม่หลุดคนแบกหลุดชีพหายแล้ว เอายังไงดีล่ะ เอายังไงดีล่ะกูหลุดยังจะดีสักกว่าเลยสภาพนี้เอายังไงดีล่ะ เย้ย โอ้ยแล้วแรงซะด้วยนะไอ้บอสเวน เฮ้ยเราจะเอา18รอบจริงเหรอไข่อ่ะ มันจะไม่ไหวเอานะ น่าจะยากนะมันหาน่าจะลำบากอยู่นะน่าจะมีคนตุยผมว่ากูในคนแรกเลย พยายามดูอยู่เมื่อกี้ เอายัดแล้วเหรอ เอา แค่ของไข่ก็ได้โอ้โห มันได้ไม่ถึง20พอดีผมได้แค่18อ่ะ เหี้ยวุ่นวายจัดเลยวันเนี้ย เอาแล้วกูติดอะไรอีกเนี่ย โอ้เกมมึงให้กูติดอะไรครับเนี่ยโอ้เกม แม่ ยิ่งดูเดือดฝนยิ่งแรงสภาพเล่นอะไรกัน เนี่ยลงไม่เคยชวนมันไม่ตี้มันเต็มแล้ว แล้วเมื่อกี้เพื่อนหลุด <laughs> แล้วเนี่ยหนักกูแล้วเนี่ยหนักพวกเรา3 คนแล้วเนี่ยโอ้ไก่วีกูหมดเป็น10แน่สภาพ เหมือนท้องฟ้าสะใจนะครับพี่ ยิ่งเห็นผมลำบากคุณยิ่งชอบใช่ไหม
A few moments later.
มึงมาทำอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยฮะไอ้มอนเวน โอ้ โหไอ้เหี้ยมาตากูมาเป็นแถวเลยสรุปหลุดเฮ้ยยังไม่หลุด อย่าพูดอย่างนั้น ไปเฮ้ยซิวอะไรอ่ะ อ้าวไม่เข้าเพื่อนเฉย เว้ยเนย รอกูด้วยรอผมด้วย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเข้าหลังผิดเหี้ยกูเข้าหลังผิดโอ้ยมันอะไรกันครับเนี่ย ไอ้ โอ้ย ไม่ได้โยนรอบนี้ไม่ได้โยนเขาได้กันเต็ม โอ้ กูจะบ้ากูทำอะไรลงไป ไม่อยากได้ของก็ไม่บอก
มอมมามค่าขนมนี้พี่ให้น้อง 99 บาท ใจร่มๆค่อยๆเล่นครับ ตายไม่เสีย XP บัตรก็แค่เก็บใหม่ลงบ่อยๆเดี๋ยวก็ดีครับ
ใจล่มๆค่อยๆเล่นครับตายไม่เสีย EP บัตรก็แค่เก็บใหม่ลงบ่อยๆไม่เป็นไรครับผม เอาฮาแต่กูก็ไม่คิดว่ากูจะรั่วขนาดนี้นะวันนี้ โอ้โห แลกบัตรอีกฮะ เดี๋ยวผมไปทำข้อสอบก่อนหาคนแทนผมหน่อยเอ้า เพื่อนกูไปทำข้อสอบอีกโอ้ อะไรกันครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับปาร์ตี้เรา เอ้าชิบหายแล้วหนักเลยทีนี้ ไอ้เหี้ยเอาหาจัดเพื่อน เองก็เอาหาเกินโอ้ วันนี้มันวันอะไรกันครับเนี่ย ยังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ได้ความสนุกสนานบ้างนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากไว้เราค่อยเจอกันใหม่ในเกมหน้าหรือเกมนี้หรือ stream หน้าหรือ stream นี้ ก็แล้วแต่ เจอกันโย่